รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
ถ้าคุณกำลังมองหาของหวานเย็น ระหว่างช็อปปิ้งหรือพักผ่อนยามเย็น ร้านไอติมบาหยัน สาขาหน้าวัดลำดวนเป็นอีกตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ที่นี่เสิร์ฟไอติมกะทิสดที่มาพร้อมท็อปปิ้งผลไม้สดอย่างแคนตาลูป แตงโม มะม่วง และมะพร้าว เพิ่มความหวานเย็นชื่นใจได้เป็นอย่างดีในช่วงเย็น บรรยากาศริมแม่น้ำโขงมีลมพัดเบา ชวนให้ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเดินเล่น หรือผู้คนที่แวะพักจากการออกกำลังกาย มานั่งพักเหนื่อยพร้อมฟินไปกับไอติมแสนอร่อย ช่วงพระอาทิตย์ตก บรรยากาศยิ่งโรแมนติก ยิ่งเพิ่มความพิเศษให้กับการมานั่งทานไอติมที่นี่ พิกัด หน้าวัดลำดวน ริมโขง เวลาเปิด 17 นาฬิกา 21 นาฬิกา หยิบช้อน ตักไอติม แล้วมาดื่มด่ำบรรยากาศสบายกันได้เลย หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ